อ่านข่าวไทยโดยมุมมองของคนญี่ปุ่น สวัสดีครับผม Hanazumi ชื่อเล่นฮานาชื่อไทยสมยศนะครับช่วงนี้ดราม่าลำไยไหทองคำเป็นกระแสฮือฮาใช่ไหมครับลองค้นหาเกี่ยวกับข่าวเรื่องนี้แล้วจะข่าวเยอะมากมากนะครับแบบว่าคนนี้พูดแบบนี้และร้านหนังคนนี้พูดแบบนี้ผมก็เลยอ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเยอะนะครับแต่ผมเป็นคนต่างชาติเป็นคนญี่ปุ่นก็ไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกต้องได้หรือเปล่านะครับถ้าผมเข้าใจผิดก็ขอโทษล่วงหน้านะครับอาจารย์หนูขอโทษค่ะโอเคลองดูโยข่าวดีกว่านะครับผมตัวละครนะครับตัวละครมีทั้งหมดห้าคนคนที่หนึ่งลำไยไหทองคำสมยูดาตาฮารุเทนารุกะกะกา รังคงสองฮาวสีเพไปได้โบโบได้เข้ามาปะกอและคนที่สองนะครับแฟนของลำไยชื่อว่าพุยพุยเอลโกโหนะครับผมพุยเอลโกโหนะครับชื่อแปลกนะพุยเป็นตัวอักษรภาษาไทยและ L L เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วโกไก่โฮนกคือตัวอักษรเป็นภาษาไทยอุ้ยชื่อแปลกมากเลยนะสำหรับคนญี่ปุ่นนะไม่แน่ใจว่าสำหรับคนไทยชื่อแปลกหรือไม่นะครับผมดูภาพของพุยเอลโกโหแล้วอืมน่าจะคนดีนะน่าจะเป็นคนดีนะครับลำไยกับพุยเอลโกโหนะครับสองคนนี้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับและอีกหนึ่งคู่นะครับคือชื่อว่าบอสบอสเป็นแดนเซอร์นะครับผมเป็นแดนเซอร์ของลำไยหรือเปล่าน่าจะน่าจะใช่นะและแฟนของบอสชื่อว่าโมนะครับโมและมีอีกหนึ่งคนชื่อว่าพระจักรชัยไหทองคำนะครับพระจักรชัยไหทองคำเป็นอาจารย์นะครับเป็นพี่นะครับผมน่าจะเป็นอะไรนะรุ่นพี่ของลำไยไหทองคำหรือเปล่าผมอ่านโพสต์ของลำไยที่ยาวๆนะครับอ่านจนจบแล้วเขาบอกว่าตอนแรกลำไยกับพุยเอลโกโหสองคนนี้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับและ ร้านนั้นแยกกันแยกกันเพราะมีปัญหาของคู่รักเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและคุณบอสกับลำไยนะครับสองคนนี้ทำงานเดียวกันนะลำไยเป็นพี่ก็เลยบอสมาปรึกษารายการแล้วปรึกษาเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนของเขาด้วยลำไยก็ปรึกษาเรื่องความรักด้วยสองคนนี้ค่อยๆสนิทกันนะครับผมและบอสบอกว่าไม่มีแฟนแล้วแต่ที่จริงเขายังมีแฟนแต่เขาบอกว่าเราแยกแล้วผมเป็นโสดแล้วจริงๆแล้วผู้ชายทุกคนเข้าใจความรู้สึกของบอสใช่ไหมครับที่จริงเขามีแฟนแต่อยู่กับคนสวยเขาบอกว่าไม่มีแฟนเพราะอะไรผมคิดว่าเพราะเขาอยากมีความเป็นไปได้กับเขากับคนสวยใช่ไหมครับอืมผมคิดว่าผู้ชายทุกคนเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับบอสกับลำไยค่อยๆสนิทกันนะครับไม่แน่ใจว่าต้นหนังสองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่านะครับและร้านหนังแฟนของบอสชื่อว่าโมนะครับหมอหรือเรื่องนั้นแล้วเขาโกรธอืมเข้าใจความรู้สึกของหมอด้วยนะครับหมอโกรธแล้วเขาบอกลำไยว่าขอสิบล้านบาทสิบล้านบาทสุดยอดจริงๆเราไม่เข้าใจความรู้สึกของเขาแล้วและหมออยากจะไปไปเรียนทำประเทศก็เลยอยากจะได้เงินสิบล้านบาทนะครับถ้าจะได้สิบล้านบาทซื้อคอนโดได้ด้วยสุดยอดจริงๆเขาขอสิบล้านบาทเพราะเขากันว่ามีคลิปหลุดหมอขอสิบล้านบาทแล้วมีไอ้โอ้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับขอสิบล้านบาทโอ้ไม่ไหวแล้วครับก็เลยลำไยปรึกษาเอ่อรุ่นพี่เขารุ่นพี่เขาหรือว่าเจ้าของเขาหรือเปล่าครับปรึกษาเอ่อพระจากชัยไหทองคำนะครับและสุดท้ายเขาไม่จ่ายครบสิบล้านบาทแต่จ่ายสองล้านบาทได้หรอและล้านน้ำลำไยโพสต์อีกกันว่าขอบคุณพี่ๆที่ส่งข้อมูลมาให้ลวงคลิปนะครับคงส่งมาให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้วหนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมาไม่ใช่หนูนะครับไม่แน่ใจว่า เอ ไอ หรือคนหน้าม่วงนะครับดูโพสต์นี้ผมสับสนจริงๆเพราะคุณหมอมีคลิปใช่ไหมครับเขามีคลิปเขาบอกว่าจะลบคลิปนี้ก็โคกุงใช่ไหมครับ แล้ว สุดท้าย ไหทองคำเนี่ย จ่ายสองล้านบาท แต่ ลำไยบอกว่าคนส่งมาให้หนู เยอะมากมาก เอ๊ะ เอ๊ะ ได้ยังไงได้ยังไง ได้ยังไง เขาลบแล้วไม่ใช่หรอหมอ โคกนแทง ลบคลิปนี้ไม่ใช่หรอ ทำไม หลายคนมีคลิปนั้นหรอ ไม่เข้าใจจริงๆและล่าหนังอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ออกรายการข่าวรายการทีวีใช่ไหมครับและรายการหนัง ช่วง โมด้วยใช่ไหม ไม่น่าเชื่อนะครับที่ญี่ปุ่นไม่มีไม่มีแบบนี้ไม่มีรายการข่าวแบบนี้นะคะและหมอออกมาเจอกับอาจารย์ประจักษ์ชัย ไหทองคำแล้วและหมอบอกว่าขอโทษอาจารย์ขอโทษนึกขอโทษจบเรื่องนี้แล้วและล่าหนังคุณพุ้ยนะครับพุ้ย เอลโกฮอนะเอ๊ะ พุ้ยแอลกอฮอล์ มาจากคำว่าแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์หรือเปล่าฮะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่นะ อย่างไรก็คุณพุ้ยแอลกอฮอล์เขาเนี่ยครับเขาโพสต์ว่า ผมกับน้องลำไย เราตกลงเป็นพี่น้องกันนะครับ ผมไม่ฐานะ ลูกชายคน โตคอเมเดน ยังช่วยเหลือ ไป มาหา สู่ดูแล สู่ดูแลกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับดูแลกันเหมือนเดิมครับ ก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหน้าที่แฟนอะ ยกเว้น ยกเว้นหน้าที่แฟนครับ สองคนนี้เป็นแฟนกันอีกรอบ ไม่ใช่หรอ ไม่อืมอืมอืม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมขอ นอบรับทุกๆความคิดเห็นจากทุกๆคนครับ ต่อไปถ้าดี ก็ ดีครับ ดีกับไม่เดียวได้แล้วครับ เพราะเขาเป็นน้องสาวผมแล้ว เอ้า ไม่กลับ ไม่กลับใช่ไหมครับอ้าว อ้าว อย่างไรก็นี่คือโยข่าว ที่ผมเข้าใจนะครับ ไม่แน่ใจว่า เขาจะปิดหรือไม่นะครับ อ่านข่าวนี้แล้วรู้สึกว่า เอ่อ อ่ะผมเป็น เอฟ ซี ของลำไยไหทองคำนะ เอ่อ รู้สึกว่าอืม หมอเนี่ยครับหมอสุดยอด <laughs> ใช่ ใช่รู้สึกความคิดเห็น ที่หนึ่งก็คือหมอสุดยอดมากๆนะครับ